ครับกับแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านครับ วิจะมารีวิวเป็นงานจิวเวลรี่นะครับเป็นงานต่างหูเม็ดเดี่ยวนะครับผม ก็ลูกค้าก็ อันนี้เป็นลูกค้าประจำนะที่ซื้อขายกันมานานนะครับก็เข้ามาออเดอร์นะ อยากจะ ขยับไซส์นะเขาใส่อยู่ประมาณ20 ปตังหรือ10 ปตังนะครับข้างละนะครับจะขยับขึ้นมาเป็น30นะครับเป็นไซส์มาตรฐานนะครับที่ ไว้ทำงานนะเขาใส่กันนะประมาณนี้ ก็ ลูกค้าก็มี budget อยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ แล้วก็ให้ผมเลือกน้ำที่ เป็นมาตรฐานของทางร้านนะผมก็จัดให้เป็น น้ำ98 VVS นะฮะ แล้วก็มี GIA นะ30 ตังค์นะ ผมหาได้ประมาณ30นิดๆพอดีก็อยู่ใน budget พอดีก็ข้างหนึ่งก็33ข้างหนึ่งก็34นะฮะ ไม่ใช่30ตังค์หา30ตังค์เป๊ะก็มีนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาหาหน่อยนะแต่ถ้าของมาในลักษณะละราคาไม่ต่างกันมากก็อยู่ใน budget ก็ จัดให้พี่เข้าไปนะครับเป็นตัวเรือนเป็น yellow gold นะเป็นทองปกตินะสีเหลืองนะแต่ลูกค้าชอบให้ชุบเป็นสีขาวนะก็ทำเสร็จแล้วก็ชุบเป็นสีขาวส่วน ลูกค้ามีความชอบส่วนตัวให้เป็นก้านเกลียวนะเพราะเขาใส่ติดหูยาวๆแล้วก็หลุดยากมากอย่างที่เห็นนะครับ เวลาใส่ก็ใช้เวลานานพอสมควรในการใส่เวลาถอดก็ใช้เวลานานพอสมควรแต่หลุดยากมากๆถ้าเป็นก้านเกลียวนะครับ เตยก็เป็นเตยสามเหลี่ยมนะเป็นเตยจั่วสามเหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้นะ6เตยนะ ถ้าเป็น30ตังจะ4เตยก็ได้นะแต่6เตยมันจะทำให้ดู body มันใหญ่ขึ้นนะสังเกตว่า พอทำ6เตยปุ๊บมองไกลๆมันก็อาจจะกลายเป็น30-40 ตังค์ได้นะครับ แล้วด้วยความที่น้ำก็เป็นน้ำ98 VVS มันก็สว่างอยู่แล้วนะฮะ ทางร้านก็จะมีถ้าทางร้านก็จะมี GIA นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ30 ตังค์นะ30 ตังค์นี่นะครับ34 VVS 2นะฮะ Excellent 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 Non Fluorescent นะถ้าโดยมาตรฐานของทางร้านจะใช้ อยู่น้ำ98 อยู่แล้วแต่ Request ได้สามารถหาน้ำต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับสูงกว่านี้ก็ได้เช่นกันไม่ว่า Quality ไหนก็ตามก็สามารถหาให้ได้นะ การเจรไนนะ Excellent Excellent Non Fluorescent ทั้ง2ใบนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับอันนี้นะเสิร์ชไปเลยนะครับว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะส่วนมากก็ Diamond Earring 30 point นะ30 point ครับ30 ตังก็30 point ข้างละมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะ เป็นไซส์มาตรฐานที่เขาทำกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำไหนหมายถึงคุณภาพไหน เพชรน้ำเปอร์เซ็นต์ไหนผมหาให้ได้หมดนะครับลองทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับผม ว่ามี budget ประมาณเท่าไหร่ผมสามารถทำได้ body แบบไหน แล้วก็ราคาเท่าไหร่ก็ถ้าตกลงก็ค่อย ปิดดีลกันที่ร้านนะครับผม ก็สำหรับติดเบอร์ติดต่อสอบถามนะครับเป็นไลน์แอดนะครับผมจะขึ้นไว้ ทางซ้ายล่างนะครับเป็น QR code นะสแกนเข้ามาคุยกันได้หรือรายละเอียดต่างๆในช่องทางต่างๆอยู่ใต้คลิปเลยนะครับเลื่อนลงดูครับ สะดวกอันไหนก็ทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมแต่ไลน์แอดจะเป็นช่องทางที่ติดต่อไวที่สุดนะครับ ลืมบอกเกี่ยวกับน้ำหนักทองของทองปกตินะครับ 18K นี้อยู่ที่ 2.84 กรัมนะ 2.84 กรัมใช้ทองยังไม่ถึง 1 สลึงเลยนะครับผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทองไม่ใช่ประเด็นนะเพชรคือประเด็นนะครับผม ที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะฮะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับผมภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของต่างหูอันนี้อยู่หลังคลิปเลยนะครับผมสวัสดีครับ